มาดูการตั้งค่า Ultrasonic Flow Meter นะครับ เปิดเครื่องนะครับ กดเมนูนะครับ เลข สิบเอ็ด นะครับ เราจะเห็นด้านบนนะครับ จะเขียนว่า เอ็ม สิบเอ็ด ก็คือค่า โอ ดี นะครับ ผมจำลองเป็นท่อ สอง นิ้วนะครับ เป็นท่อ สอง นิ้วก็คือให้ป้อนไปเลยว่า หกสิบ นะครับ ตรงนี้เราจะต้องไปดูในตาราง โอ ดี ของท่อแต่ละชนิดนะครับ ท่อเล็ก โอ ดี ก็จะต่ำนะครับ ท่อใหญ่ โอ ดี ก็จะสูงนะครับ ลดหลั่งกันไปนะครับ หกสิบ นะครับ กด Enter นะครับ แล้วก็กดล่างนะครับ ความหนาท่อนะครับ ผมใส่ สี่ มิลเข้าไปนะครับ Pipe Material นะครับ เลือกเป็น carbon steel หรือสแตนเลสหรือ พี วี ซี นะครับ ผมเลือกเป็น พี วี ซี นะครับ ชนิดของของเหลวนะครับ เป็นน้ำนะครับ สามารถเลือกได้ว่าให้เป็นอะไรนะครับ ให้เราเลือกเป็นน้ำ Transducer Type นะครับ ตัวนี้ เอ็ม ยี่สิบสาม ตรงนี้ของเราก็จะมีนะครับ เป็นตัว Transducer เป็น เอ็ม สอง นะครับ เอ็ม สอง โอ ดี อยู่ท่อ สอง นิ้วถึง ยี่สิบแปด นิ้วนะครับ เอ็ม สอง เราก็เลือกไปนะครับ กดเลือก จะมี เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง นะครับ อ่า เจอแล้วครับ ให้เราเลือกเป็น เอ็ม สอง การวัดให้เลือกแบบ V นะครับ ตอนนี้นะครับ เอ็ม ยี่สิบห้า Transducer Spacing นะครับ คือ สิบสี่ มิล ก็คือระยะห่างของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ในการวางนะครับ วางอย่างนี้นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะครับ ให้เราเอาสีแดงวาง วางไว้นะครับ ทางน้ำนะครับ เข้าก็มาโดนสีแดงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินก็วางแบบนี้นะครับ สิบสี่ มิล ก็คือระยะตรงนี้นะครับ หัวถึงหัวนะครับ เราเอาตำรับเมตรวัดไว้เลยนะครับ สิบสี่ มิล นี่ก็จะโชว์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบหก ให้กด Enter หนึ่งครั้งนะครับ Enter หนึ่งครั้ง แล้วก็กด Yes นะครับ เป็นการเซฟ แล้วก็ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด ก็เหมือนกันนะครับ กด Enter หนึ่งครั้ง Enter หนึ่งครั้ง Yes ก็เป็นการ confirm การเซฟนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งหน่วยที่เราจะเลือกนะครับ ก็คือ เอ็ม สามสิบเอ็ด ก็คือหน่วยเนี่ย เราจะเลือกเป็นแกลลอนกันซะเยอะ per ชั่วโมงนะครับ แกลลอนต่อชั่วโมง แล้วก็ เอ็ม สามสิบสอง ก็เป็น total นะครับ total คือสะสมนะครับ ก็เป็นแกลลอนนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการออกหน้าหลักนะครับ ให้กดเมนูหนึ่งครั้ง แล้วก็เลขหนึ่งนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ ก็จะออกหน้าหลักนะครับ ด้านบนนะครับก็คือ total เป็นมิเตอร์รวมนะครับ ด้านล่าง flow ก็คือ flow rate real time นะครับ แกลลอนต่อชั่วโมง velocity ก็คือความเร็วของน้ำนะครับ แล้วก็ด้านล่างสุดนะครับ Q นะครับ ให้เรามาดูที่ Q ตรงนี้นะครับ Q ต้องเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ เป็นคุณภาพของการติดตั้งเซ็นเซอร์นะครับ การใช้งานนะครับก็จะประมาณนี้ครับ